สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีมื้อเย็นตอนเย็นนะคะ วันนี้จะทานข้าวเย็นค่ำหน่อยนะคะค่ำหน่อย ทานข้าวเย็นแล้วมาทานอาหารเสริมบำรุงสุขภาพกันนะคะบำรุงตับสมองหัวใจลดไขมัน พอกตับไขมันในเส้นเลือดในหลอดเลือดนะคะ ไขมันที่สะสมมานาน ในร่างกายของเรานะคะ มาเลยค่ะ อันดับแรกต้องทานก่อนนะคะ ทานได้ วันนี้ทานคู่ซีตับดีเลือดดีนอนหลับดีของเรานะคะ ค่ะเลซิตินกับนูทริโฟลิกบำรุงเลือดนะคะ ค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็ให้ทานหลังอาหารนะคะ ทานหลังอาหารทันทีนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้ววันนี้นะเย็นนี้นี่ค่ะ1แคปซูล1เม็ดนะคะ1แคปซูล1เม็ดเลซิตินนะคะ ถึงจะเม็ดใหญ่นิดนึงนะคะ แต่กลืนง่ายนะคะ ถูกน้ำแล้วลื่นกลืนง่ายนะคะ ค่ะ1เม็ด แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ อันนี้มื้อเย็นนะคะ มื้อเย็น แต่มื้อเช้าทานไปแล้วนะคะ มื้อเช้า แล้วก็นูทริโฟลิกนะคะนูทริโฟลิก1แคปซูล ค่ะ ทั้งสองกระปุกนี้บรรจุ60แคปซูลเท่ากันนะคะ จะได้1เดือนพอดีค่ะ เช้าเย็นนะคะ นี่ค่ะ อย่างละ1แคปซูลอย่างละ1เม็ดนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำสะอาดตามนะคะ ดื่มน้ำสะอาดตาม เพื่อ บำรุงดูแลฟื้นฟูตับของเรานะคะ ค่ะ ถ้าเราทานข้าวอิ่มแล้ว แล้วก็ทานอาหารเสริม2ตัวนี้นะคะเลซิตินกับบำรุงเลือด ทานคู่กันเลย แล้วก็ถ้าเราอิ่มดื่มน้ำตามนะคะ ถ้าเราดื่มน้ำแล้วรู้สึกอิ่มนะคะ หรือ แน่นและอิ่มมากแล้ว เราก็พอก่อนนะคะ อีกสักพักนะคะ อีกสักพักค่อยดื่มน้ำตามอีกประมาณ1แก้วนะคะ เพื่อ ให้เลซิตินกับบำรุงเลือดละลายดี ในร่างกายของเราดูดซึมไปใช้ได้เร็วขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ดื่มน้ำสะอาดนะคะ ถ้าเป็นน้ำแร่ได้ยิ่งดีนะคะ น้ำดื่มนะคะ จะบำรุงร่างกายเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะมา คู่ซีตับดีเลือดดีนอนหลับไม่ดีนะคะทานเช้าและเย็นหลังอาหารนะคะถ้าท่านไหนที่ว่าต้องการแค่บำรุงนะคะบำรุงร่างกายป้องกันไว้นะคะ ดูแลตับสมองหัวใจป้องกันไว้ ก็ให้ทานเวลาเดียวก็ได้นะคะ เวลาเดียวก็คือหลังอาหารมื้อเช้าหรือมื้อเย็นนะคะ เราเลือกทานมื้อหนึ่งนะคะ แต่ถ้าท่านไหนที่มีอาการอยู่แล้วนะคะ มีอาการอยู่แล้วว่า ไปตรวจแล้วมีไขมันพอกตับ ไขมันในเส้นเลือดสูง อ่อนเพลียนะคะ นอนหลับไม่ค่อยหลับนะคะ แล้วก็รู้สึก ใจเต้นแรงหรือว่า สมองรู้สึกจะหลงหลงลืมลืมเริ่มขึ้นนะคะ หรือว่า มีไขมันพอกตับนะคะหรือว่าตับเรารู้สึกผิดปกติอย่างเงี้ยให้เราทาน2เวลาเลยนะคะ อย่างละ1เม็ดหลังอาหารเช้าและเย็นเพื่อดูแลฟื้นฟูนะคะดูแลฟื้นฟูให้อาการเหล่านั้นที่เราเป็นดีขึ้นนะคะดีขึ้น1ชุดแรกเราก็จะรู้สึกร่างกายของเราดีขึ้นนะคะสามารถทานได้อย่างปลอดภัยไม่มีข้อห้ามในทุกๆโรคนะคะในทุกๆโรคสามารถทานได้อย่างปลอดภัยนะคะส่วนตัวบำรุงเลือดตัวนี้นะคะสามารถทานได้ตั้งแต่เด็กนะคะ เด็ก ที่กลืนแบบเม็ดได้จนถึงผู้ใหญ่นะคะ บำรุงเลือดป้องกันโลหิตจางนะคะ ทำให้ระบบเลือดไหลเวียนดีทำให้ระบบเลือดไหลเวียนดีมากๆดีมากๆเลยทานคู่กันตัวนี้นะคะนี่ค่ะชุดนี้ราคา6ตัวเลซิตินบรรจุ60แคปซูลราคา680บาทนะคะ680บาทแต่ถ้าตัวบำรุงเลือดบรรจุ60แคปซูลราคา180บาทชุดนี้2ตัวรวมกันแล้วเป็น860บาทนะคะ860บาทค่าจะส่งฟรีนะคะส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะพิเศษสุดๆให้คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงสรรพคุณ2ตัวนะคะแต่เลซิตินของกิฟฟารีนเราก็จะมีกระปุกทดลองกระปุกเล็กนะคะ วันนี้ไม่ได้เอามาให้ดูนะคะกระปุกเล็กกระปุกทดลองบรรจุ30แคปซูลนะคะราคา392บาทค่ะ392บาทนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ มาไลฟ์ชุดคู่ซีตับดีเลือดดีให้ ท่านที่รักสุขภาพนะคะดูแลสุขภาพได้รู้ข้อมูลแล้วก็ได้ทดลองทานกันนะคะแต่ลูกค้าที่สั่งมาก่อนหน้านั้นได้ส่งให้ทุกท่านทุกๆวันทุกๆออเดอร์แล้วนะคะส่งให้ทั่วไทยทั่วประเทศแล้วนะคะขอให้คุณลูกค้าทานต่อเนื่องนะคะแล้วสุขภาพร่างกายของเราจะแข็งแรงดีขึ้นค่ะ ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะถ้ารับ2ชุดก็มี โปรโมชั่นดีๆนะคะโปรโมชั่นดีๆนะคะนี่ค่ะ รับ2ชุดนะคะทานต่อเนื่องได้ถึง2เดือนเลย2ชุดนะคะค่ะถ้ารับเป็น3ชุดก็จะมี โปรพิเศษให้นะคะค่ะโปรพิเศษให้นะคะถ้ารับ3ชุดทานต่อเนื่องได้3เดือนเลยนะคะค่ะทานได้อย่างปลอดภัยไม่มีข้อห้ามในทุกๆโรคนะคะนี่ค่ะฝากไว้ด้วยค่ะ คู่ซีตับดีเลือดดีนอนหลับดีผิวพรรณดีนะคะนี่ค่ะ860บาทนะคะ เดี๋ยวไลน์หน้าจะมา เอาตัวบรรจุ30แคปซูล มาให้ดูนะคะค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ